ครับสวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับครูหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมครับบ่ได้พ้อกันหลายมื้อพี่น้องก็ยากครับ มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าน้องชูใจท้องเสียเข้าโรงพยาบาล นะครับมื้อนี้เพิ่งเขาอ่าน แชทกลุ่ม เขาเอิ้นว่า กลุ่มบ้านฮักน้องชูใจนะครับครูหนุ่มขออภัยหลาย ๆ ครับมื้อนี้ติดภารกิจครับไปรับลูกสาวกลับบ้านเพราะว่าวันหยุดยาว ลูกสาวเรียนโรงเรียนประจำนะครับ กะเบื้องต้นก็โทรไปตอนแรกโทรบ่ติดครับพี่น้อง โทรบ่ติด โทรไปอีกเทื่อสองบ่รับสาย แม่น้องชูใจก็โทรมาหาบัดนี้ โทรมาหา เป็นจั่งใดคุณครูติดต่อชูใจได้บ่ว่าซั่น ผมก็ว่าผมก็ติดต่อน้องบ่ได้เลยครับแม่ซั่นเพิ่นก็เป็นห่วงโทรมาหาผมสี่สายห้าสาย จากผมสิติดต่อไผกันเพราะว่าโทรหาน้องบ่ติด ก็เลยทักไปหา ผู้แรกก็คือน้องแบม นะครับน้องแบมก็จะเป็นดี นะครับ ว่าน้องไปโรงพยาบาลแล้วแม่ FC พาไปโรงพยาบาลแล้วค่ะครูว่าซั่น ทักไปวันนี้ก็ ทักไปหาน้องแบม ทักไปหาน้องฟิล์ม บัดสิได้เบอร์ติดต่ออีหลีเพราะว่าน้องชูใจนะไปกับน้องจูน ได้เบอร์อีหลีติดต่ออีหลีนั่น ได้เบอร์น้องจูนนำครูเป่า ผมโทรหาครูเป่าครูเป่าว่าไปโรงพยาบาลแล้วอาจารย์ว่าซั่น นะครับขอบบุญขอบคุณครูเป่าเด้อเบิ่งแย่งน้องชูใจครับผม แล้วก็ต้องขอบใจน้องจูนมากๆเลยนะครับ ตามดูแลพี่ชูใจตลอดเลยนะครับ พี่น้องครับ พี่น้อง FC ครับ ตอนนี้น้องชูใจดีขึ้นแล้วเด้อครับ นะครับ ตอนนี้น้องชูใจดีขึ้นแล้ว อยู่บ้านเสริมไปพักอยู่บ้านแม่ FC นะครับ อยู่บ้านเสริมกับน้องจูน เบื้องต้นผมโทรหาน้องว่าไข้ขึ้นแล้ว สาเหตุครับอันนี้ สาเหตุก็คือ บักม่วงดีๆนี่แหละพี่น้อง นางว่านั่งกินบักม่วงว่าน แล้วก็ท้องเสียยาวเลย นอนบ่ได้เลยมานำรถบัส คุณณัฐวัฒน์ถามคุณณัฐวัฒน์คุณณัฐวัฒน์ก็ว่า พอปากคอ โทรหาว่านั่งเปลี่ยนหลายว่าซั่น ผมกับพึ่งเขาอ่านแชทกลุ่มวังช่วง เนี่ย กลับมาจากส่งลูกสาวเนี่ยช่วงกำลัง ก่อนสิฮอดบ้านเนี่ยครับ เพิ่งรู้ข่าวคือกัน นะครับ พี่น้อง <coughs> ตอนนี้น้องชูใจปลอดภัยแล้วนะครับ พี่น้อง FC หายห่วงได้ แต่ว่า ครูเป่าบอกว่า น้องว่าครูว่าบ่ให้ขึ้นมื้อแลงบ่ได้ขึ้นเวทีบ่ได้เข้าหน้างานนะครับ พี่น้อง น้องจะไปเปิดห้องนอนกับน้องจูนนะครับ พักผ่อนนะครับ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณคุณณัฐวัฒน์เด้อเพิ่นสิเอารถตู้ มาให้น้อง พักผ่อนแล้วก็เดินทางในช่วงระยะเวลา3-4มื้อนี้ว่าซั่นน้องว่า <coughs> อันนี้คือตามที่น้องแคทชูใจเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ พี่น้องเป็นห่วงเป็นใย ขอบคุณพี่น้อง FC บ้านฮัก แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน โอ้ ในบ้านฮักน่ารักแฮงครับ ทักตึงตังตึงตังตึงตัง ครูหนุ่มก็เพิ่งได้อ่านแชทหว่าง 4 โมงแลง 3-4 โมงแลง ก็ตกใจคือกัน ก็เลยโทรหาแม่โต บ่แม่น โทรหาคุณณัฐวัฒน์ โทรถามคุณณัฐวัฒน์ โทรถามผู้นั้น โทรถามผู้นี้ จนติดต่อน้องได้ น้องจูนนะครับ เป็นคนอยู่กับน้องชูใจ โทรหาน้องจูนแล้วเรียบร้อย ตอนนี้อาการปลอดภัย มื้ออื่นสิมีรถตู้นะครับ มารับน้องเนาะ น้องก็สิได้พักผ่อน ต้องขอบบุญขอบคุณไปยัง FC คุณณัฐวัฒน์หลายๆ ครับ ผู้เบิ่งแยงน้องเสมอมา แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ในกลุ่มบ้านฮัก แล้วก็บ่แม่นอยู่ในกลุ่มบ้านฮัก ที่เป็นห่วงเป็นใยน้องนะครับ มื้อนี้น้องชูใจเล่นอยู่บ้านโคกเสือดาว บ่ได้ขึ้นเวทีนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นที่โคกเสือดาวนะครับ วันนี้น้องชูใจไม่ได้ขึ้นร้องเพลง ไม่ได้ขึ้นเวที เพราะว่าน้องชูใจไม่สบาย พักผ่อนนะครับ หน้าเหลืองแอะแมะเมิดว่าซั่นครับ เขาเจ้าว่าทักมาหาผมเหมือนกัน ผมก็เพิ่งได้อ่านนะครับ หายห่วงนะครับ วันนี้ชูใจไม่ขึ้นเวที ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ มื้อนี้ครูหนุ่มขออนุญาตบาดคำ มื้อนี้ยากอีหลีครับ ไปรับลูกสาวนะครับ ไปรับลูกสาวกลับมาวันหยุดยาวครับ ขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อครับ มื้อนี้ก็อัปเดตอาการน้องชูใจปลอดภัยแล้วนะครับผม พี่น้องเอ้ย บ่อยากไกลจากหน้าเวลาหักมาลัย บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้น ผันด่วนมา สุดท้ายนี้ครูหนุ่มขอกล่าวคำว่าสวัสดี มีเงินใช้ทุกผู้ทุกคนครับ ขอบคุณครับ FC ครับ